สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Shitsuren-tarot นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาดู pick a card นะครับในหัวข้อที่ว่าให้ไพ่นะครับช่วยแนะแนวทางนะครับที่จะทำให้คุณมีความสุข นะครับความสุขแบบไหนแนวทางแบบไหนที่เหมาะกับตัวคุณที่สุดให้ไพ่ pick a card แนะนำกันนะครับไพ่ยิปซี4กองเหมือนเดิมครับ ตั้งจิตให้เป็นสมาธินะครับผมแล้วก็เลือกไพ่ขึ้นมา1กองนะครับเมื่อเลือกได้แล้วสามารถกดข้ามไปดูที่ time stamp ได้เลยครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่นะครับจะแนะแนวทางอย่างไรนะครับที่จะทำให้ตัวคุณมีความสุข นะครับความสุขในที่นี้ก็มันเดี๋ยวมาดูกันว่าไพ่แบบจะแนะนำยังไงให้มันเป็นความสุขที่เหมาะกับตัวคุณทำอะไรที่มันจะเหมาะกับตัวคุณนะครับผมทีนี้เรามาดูไพ่อันแรกนะครับเป็นไพ่ที่คุณเลือกไว้อันนี้เป็นเขียนว่าเป็นไพ่ของจักระที่2นะครับเป็น energy ของจักระที่2เนี่ยนะครับไพ่ก็เลยออกมาบอกประมาณว่าแบบเป็นเรื่องของเรื่องความสวยงามความคิดสร้างสรรค์ นะครับเพราะว่าจักระที่2เป็นตัวแทนตรงนั้นเนาะเป็นเรื่องแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ ความรู้สึกนะครับความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ยเป็นในเชิงด้านของ emotion นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวไพ่บอกว่าแม้ว่าคุณจะอยู่ในความยากลำบากหรือว่าความมืดมิดเนี่ยแต่ว่ามันมีแสงในตัวคุณเสมอนะครับเพราะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่เลือกกองนี้เนี่ยจะเน้นไปในเรื่องของการหาความสุขจากเรื่องทางด้านอารมณ์นะครับเพราะนั้นเนี่ยอาจจะต้องปรับ balance อะไรต่างๆทีนี้เรามาดูไพ่ยิปซีกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราคุยกันต่อนะครับมีทั้งไพ่สี่ไม้เท้าเห็นไหมครับสี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ที่จะเห็นว่าเป็นเรื่องของครอบครัวเป็นเรื่องของคนสองคนที่มีความสุขหลังจากเสร็จงานปาร์ตี้เฉลิมฉลองกันด้านหลังมีไพ่สองถ้วยด้วยอยู่ตรงนี้นะครับที่มันมีความเข้ากันได้มันมีความลงตัวอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นความสุขของคนกองที่1เนี่ยจริงๆมันจะอยู่ที่เรื่องของการมองโลกในแง่ดีในเรื่องของการมองโลก ในด้านที่เป็นอารมณ์อย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดมากอะไรประมาณนี้ครับสมมุติว่าเรารู้สึกยังไงเราก็ทำไปแบบนั้นนะครับผมเหมือนให้ปรับ energy จูนพลังงานของตัวเองให้ดีให้มันเป็นในทางบวกที่มันเป็นในทางที่เรา รู้สึกนะครับอย่าเอาอะไรมาปิดกั้นเราจะเห็นว่าไพ่มันมีทั้ง ตัวไพ่7ดาบแล้วก็มีตัวไพ่8ดาบด้วยมันเหมือนกับว่ามัน บางทีมันโดนปิดกั้นอะไรด้วยเรื่องพวกนี้อยู่เหมือนเราไม่สามารถทำตามใจเราได้เรามีความคิดนะครับความเครียดอะไรต่างๆเนี่ยที่มันต้องแอบแฝงอ่ะเหมือนแบบเราเก็บความรู้สึกไว้ข้างในแล้วเราไม่ยอมที่จะเหมือนแบบทำในสิ่งที่เราอยากทำได้ทำอะไรตามใจตัวเองเพราะว่าด้วยอาจจะเป็นเรื่องของสภาพปัจจัยภายนอกหรือต่างๆที่มันเร่งรัดเราให้มันอยู่ในกรอบให้มันอยู่ในขอบเขตแบบตัว8ดาบเนี่ยครับ7ดาบเนี่ยด้วยอะไรเงี้ยเหมือนว่าถ้าเราอยากทำเราก็ต้องแอบทำอ่ะพอมันแอบทำบางทีมันก็ไม่มีความสุขสำหรับเราใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกองเนี่ยมันก็เลยเหมือนว่าให้ลุยไปเลยให้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำให้เหมือนเปิดใจบ้างคือสมมติว่าถ้าเราอยู่ในกรอบขอบเขตที่มันไม่โอเคจริงๆที่มันไม่สามารถที่จะ เดินหน้าได้จริงไพ่ก็บอกเนี่ยครับแม้ว่าเราจะอยู่ในความยากลำบาก even in difficult and dark situations นะครับก็คือแบบอยู่ในความมืดอะแต่ว่าแสงสว่างมันอยู่ในตัวเราเพราะนั้นอะให้เรามีความหวังอยู่เสมอว่าเราจะต้องได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำเราจะต้องได้เป็นในสิ่งที่เราอยากเป็นคือถ้าให้พูดแบบให้เป็นในสิ่งที่ตัวเองต้องการในสิ่งที่ตัวเองเป็น นะครับแม้ว่าจะอยู่ในที่ที่มันยากลำบากมืดมิดเราก็จะเป็นแสงในตัวเราเองไม่ต้องไปพึ่งพาแสงจากที่ไหนนะครับไพ่กองเนี้ยก็เลยเหมือนว่าทำให้เรามีความสุขในแบบที่เราต้องการนะครับไพ่ก็จะพูดถึงเรื่องของคนถ้าสมมติมีคู่หรือว่าอะไรเงี้ยก็จะทำให้เรามีความสุขได้เป็นผมมองว่าพอมันเป็นเรื่องของ ความสวยงามด้านอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเป็นจักระที่2เนี่ยมันจะเป็นออกแนวคล้ายๆทางโลกนิดนึงเพราะนั้นน่ะไม่ได้ผิดอะไรที่จะมีความสุขทางโลกเนาะสำหรับกองที่1ก็อาจจะแบบดูแลตัวเองซื้อของให้ตัวเองมีความสุขให้ตัวเองเช่นแบบไปกินข้าวในสิ่งตัวเองชอบนะครับก็ทำให้ตัวเองมีความสุขไปได้อย่างดีแล้วก็ ทำตัวเองให้สวยทำตัวเองให้หล่อทำตัวเองให้ดูดีอะไรอย่างเงี้ยครับแบบดูแลตัวเองให้ดีให้ตัวเองมันเปล่งประกายเป็นแสงที่มันอยู่ในความมืดอยู่ในความยากลำบากเราก็ยังเป็นแสงที่มีความสุขได้อยู่นะครับมีไพ่สี่ไม้เท้า2ถ้วยเนี่ยครับเป็นไพ่แบบว่าเหมือนว่าเรามีความสุขอะเรามีความสุขกับคนรอบข้างอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของคนรักแฟนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าคือเราก็ต้องหาความสัมพันธ์ที่มันมีความสุขอะไรที่ toxic อะไรที่มันไม่ดีอะ ตัดทิ้งไปเพราะว่าเหมือน energy กองเนี้ยจะเน้นในเรื่อง emotion และความสัมพันธ์นะครับถ้าเราเอา emotion ด้านลบเข้ามารอบตัวเยอะๆนะครับบางทีเราอยู่ในอย่างที่ผมบอกเราอยู่ในสถานการณ์ที่มันโดนล้อมรอบด้วยดาบอย่างเงี้ยนะครับมันเหมือนกับ เจอคนที่ไม่ดีเราก็ต้องทนอยู่ต่อไปอ่ะอย่าไปทนนะครับมันก็คือเหมือนกับว่า อย่าไปแบบทนเครียดกับเขาอ่ะถ้าเราต้องอยู่จริงๆนะถ้าเราต้องอยู่จริงให้เราเป็นแสงในความมืดอ่ะรอบๆเป็นเหมือนแบบเป็นหมอกควันหมอกพิษอ่ะให้เราเป็นเหมือนแบบสิ่งที่สว่างไสวอยู่จุดเดียวก็เพียงพอแล้วอย่าไปเอาความมืดมิดนะเข้ามาใส่ตัวเรา อะไรประมาณนั้นนะครับก็จะเน้นไปในเรื่องของอารมณ์ emotion ในเรื่องความสัมพันธ์ก็เหมือนกันสำหรับกองเนี่ยถ้าสมมติว่ามีแฟนหรือว่ามีคนรักมีครอบครัวที่มีความสุขมีเพื่อนที่เข้ากันได้ด้วยดีเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับกองที่1นะครับจะแบบว่าส่งเสริมให้ตัวเองอ่ะเปล่งประกายมากยิ่งขึ้นคนรอบข้างที่ดีจะทำให้เราดีมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นตัดทิ้งนะครับกองที่1ใครที่ไม่ดีใครทำให้เรารู้สึก แย่ตัดทิ้งไม่ต้องสนใจเอาให้เราแบบเป็นแกนกลางแสงสว่างที่มันสดใสอยู่คนเดียวไม่ต้องเอาอารมณ์หม่นหมองจากคนรอบข้างเข้ามา ก่อกวนนะครับถ้าสมมติว่าเราโดนกรอบล้อมรอบเราก็เอาตัวเองเป็นหลักไปก่อนแม้ว่าสถานการณ์ตอนนี้บางทีเราอาจจะอยู่ในจุดที่ยากจุดที่ไม่สามารถทำอะไรตามใจได้ก็ตามแต่ว่า ให้เรายึดมั่นไว้ว่าเรามีความหวังว่าเราจะต้องทำได้ในสักวันหนึ่งมันก็จะทำให้เราแบบเดินหน้าไปมีความสุขได้นะครับผมก็สำหรับกองที่1ก็จะเน้นไปเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของเอาตัวเองเป็นแสงสว่างไว้ดูแลตัวเองให้ดีดูแลให้ตัวเองมีความสุข เรื่องความสวยความงามการกินอะไรเงี้ยเรื่องทางโลกที่แบบความอร่อยอะไรเงี้ยนะครับก็คือจะช่วยส่งเสริมความสุขให้เราได้อย่างดีสำหรับกองที่1นะครับผมก็เป็นไปในเชิงนั้นส่วนกองที่1ก็ขอจบคำทำนายสำหรับกองที่1เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับส่วนคนที่เลือกไพ่กองที่2นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่นะครับจะแนะแนวทางที่จะทำให้คุณมีความสุขความสุขแบบไหนที่แนวทางแบบไหนจะทำให้คุณมีความสุขที่เหมาะกับตัวคุณที่สุดเป็นตัวคุณที่สุดเรามาดูไพ่กันดีกว่าครับอันนี้เป็นไพ่ตัว Oracle นะครับที่คุณจับขึ้นมาสำหรับกองที่2นะครับเป็นไพ่Mindful Living นะครับ ก็จะเป็นตัว จักระที่3นะครับเป็น Center แบบเหมือนกับแบบเป็น power เลยอะสำหรับจักระที่3อันนี้มันจะเน้นเรื่องของการที่แบบ พลังในตัวเองpower ในตัวเองความมั่นใจความ มีอำนาจของตัวเองนะครับเหมือนกับแบบ เป็นคนคุมอะสำหรับคนที่เลือกกองเนี้ยนะครับมันจะเป็นจักระที่3เนี่ยหมายความว่าตัวคุณเนี่ยมี energy ที่ต้องเป็นคนคุม คนอื่นต้องเป็นคนที่สามารถคุมสถานการณ์ได้เป็นคนที่คุณต้องเป็นแบบว่าเหมือนแบบแนวทางอะไรต่างๆที่จะต้องทำอาจจะเป็นแนวทางที่คุณเป็นคนเลือกคุณเป็นคนตัดสินใจคุณเป็นคน ฟันธงมันนะครับเพราะนั้นอะไรที่ไม่ดีเนี่ยบางทีคุณก็ตัดทิ้งไปนะครับมันก็จะเป็นอารมณ์นั้นแบบมีความมั่นใจตัวเองสูงๆนะครับสำหรับกองนี้จะทำให้ทุกอย่างเนี่ย ทางความสุขของคุณอ่ะมันถูกต้องมากขึ้น ทำไมถึงพูดอย่างนี้เพราะว่า กองนี้บางทีมันอาจจะมีเรื่องเข้ามาใช่ไหมครับบางทีเหมือนกับมันเป็น energy ของเราอ่ะอาจจะ energy หลักของเราที่เราแบบต้องมีความมั่นใจเราต้อง ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการเราต้องเหมือนเขาเรียกว่า คนอื่นต้องทำตามเราอ่ะเราจะไม่สนใจใครอ่ะแต่บางทีพอเราอยู่ในสถานการณ์บางสถานการณ์นานๆมันอาจจะทำให้เราเนี่ย เหมือนแบบหลุดหลงลืมไปว่าเราเป็นคนที่ต้องการอะไรแบบเนี้ยนะครับเหมือนว่าเราเหมือนว่าจากคนมั่นใจในตัวเองอ่ะพอไปอยู่ในบางสถานการณ์ใช้ชีวิตไปเรื่อยเราก็แบบค่อยๆลดความมั่นใจไปเรื่อย ความมั่นใจน้อยลงเรื่อยๆนะครับ ไพ่ก็เลยออกมาบอกว่ากองเนี่ยจริงๆแล้ว energy หลักของคุณเป็นความมั่นใจนะ ถ้าคุณกำลังโดนกัดกร่อนความมั่นใจให้มันถดถอยลงเนี่ยนะครับให้เรียกมันกลับมาให้คุณมีความมั่นใจให้คุณมีความแบบ มีอำนาจอ่ะเป็น power ในตัวคุณดึง power ของตัวคุณออกมานะครับทีนี้เรามาดูไพ่ยิปซีกันต่อนะครับเห็นไหมครับมีไพ่ tower tower เนี่ยเป็นไพ่ที่เหมือนแบบสายฟ้าฟาดลงมาที่ tower กำแพงอะไรต่างๆเหมือนกับแบบเป็นคำสั่งจากข้างบนนะครับเพราะนั้นเนี่ยกองเนี่ยบางทีอ่ะมันเหมือนกับแบบ เรียกว่าต้องเหมือนเป็นคนแบบเด็ดขาดอ่ะชัดเจนรวดเร็วนะครับแล้วก็ทำตามในสิ่งที่ตัวเองต้องการมีอิสระแบบหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยจะเป็นแบบเหมือนกับความรู้สึกดีๆความรู้สึกที่แบบ เหมาะสมกับตัวเองโผล่ออกมานะครับแล้วก็มี7ไม้เท้าที่เป็นแบบยืนอยู่ในตำแหน่งสูงเห็นไหมครับอยู่ในตำแหน่งที่อยู่บนเนินเนี่ยแล้วก็ต่อสู้เพื่อรักษาตำแหน่งนั้นหมายความว่ายังไงหมายความว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าการที่มี อำนาจการที่มีความมั่นใจในตัวเองบางทีเราต้องคอยรักษา ตำแหน่งนั้นเอาไว้นะครับเหมือนกับเราอยู่ที่สูงแหละเราแบบเราจะแบบเป็นคนมีความมั่นใจเราจะไม่สนใจใครเราก็ต้องคอยต่อสู้กับคู่แข่งที่มันพยายามจะทำให้เราเสียความมั่นใจนะครับเพราะฉะนั้นกองเนี่ยมันเหมือนกับแบบให้เรามีความเขาเรียกว่าชัดเจนอะคือ Tower มันเป็นความกระทันหันใช่ไหมครับมันเป็นสายฟ้าฟาดลงมาชัดเจนว่า อันไหนเอาเราเอาอันไหนไม่เอาเราตัดทิ้งคือมีความชัดเจนแบบสายฟ้าฟาดป้างลงมาเลยว่า แบบเขาเรียกว่าเด็ดขาดผมว่าเรียกอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ามันมีความเด็ดขาดมี Emperor โผล่มาเนี่ยมันเป็นความเด็ดขาดแล้วกันคือคุณต้องเป็นคนที่เด็ดขาดกับสถานการณ์รอบข้างอะไรที่คุณ เขาเรียกว่าไม่ลังเลอะไรที่มันใช่สำหรับคุณอะไรที่มัน เป็นไปตามที่คุณอยากได้นะครับอย่าไปลังเลนะครับให้แบบว่ามีความมั่นใจแล้วก็อยู่ในตำแหน่งนั้นคอยต่อสู้ไปนะครับอย่าไปแบบกลัวอย่าไปกลัวอะไรเงี้ยครับก็คือเป็นไพ่ Emperor ด้วย นะครับผม Emperor เนี่ยพอเราได้เป็น King ได้เป็นแบบ จักรพรรดิแล้วเราสามารถเอาตัวเราเองเป็นหลักได้แล้วแบบ Emperor เนี่ยไพ่ Emperor มันเป็นไพ่เหมือนจักรพรรดิใช่ไหมครับเราก็เหมือนว่ามีอำนาจเราเอาตัวเองเป็นหลักมีความเผด็จการหน่อยนึงคือบางทีเผด็จการมันก็ไม่ได้พูดถึงแบบว่าจะต้องเป็นเผด็จการที่แบบคอยสั่งคนอื่นคอยทำอะไรให้คนอื่นรู้สึกแย่เนาะมันก็เป็นเรื่องของว่า เราทำในเรื่องของที่เราต้องการอ่ะเราตั้งเป้าของเราไว้แบบเนี้ยคนอื่นอย่ามาทำให้เราไม่มั่นใจนะอะไรเงี้ยผมยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราแบบ เราอยากจะลดน้ำหนักอ่ะผมนึกถึงยกตัวเราอยากจะออกกำลังกายเราอยากจะลดน้ำหนักแล้วมันมีคนที่แบบมาแซะมาทำให้เราเสียความมั่นใจอะไรเงี้ย ไพ่ก็เลยบอกว่าอย่าไปกลัวนะครับอย่าไปแคร์ให้เรา อย่าไปสนใจเหล่านั้นให้มีความเด็ดขาดว่าก็เราจะทำแบบนี้แล้วยังไงอะอะไรประมาณนั้นเราจะเลือกแต่คนแล้วก็ไพ่ก็บอกว่าเราจะเลือกแต่คนที่เราเลือกแล้วเท่านั้นถึงจะแบ่งปันสิ่งที่เราอยากให้ได้เพราะนั้นทุกอย่างมันอยู่ในการควบคุมของคุณเห็นไหมครับตัวคุณเป็นคนให้อ่ะ ไม่ใช่คุณไม่ได้เป็นคนรับคุณไม่ได้เป็นโดนบังคับใครบังคับให้คุณมาแบ่งปันถ้าคุณไม่ได้อยากให้ใครไม่ได้อยากจะให้ความรู้ไม่ได้อยากจะมีความสัมพันธ์กับใคร คุณไม่ต้องสนใจคุณทำในสิ่งที่คุณอยากทำอันนี้เป็นความสุขของคุณนะครับมันจะเป็น energy ที่ดีสำหรับคุณก็สำหรับกองเนี่ยสมมติว่าถ้าสมมติว่าตัวคุณเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่มันไม่สามารถที่จะ เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะเป็นตัวตนมีความมั่นใจในตัวเองได้ขนาดนั้นเช่นเราจะแบบว่าอยู่ในฐานะ ผู้ใต้บังคับบัญชาสักคนหนึ่งอะเนาะเราก็อาจจะแบบไม่สามารถที่จะโดดเด่นอะไรเงี้ยแบบว่าเปล่งประกายตามความมั่นใจของเราได้ให้เรายึดในใจลึกๆเราไว้ว่าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำมันถูกต้องสิ่งที่เราต้องทำมันถูกต้อง นะครับอะไรประมาณเนี้ยคือแบบให้มีความมั่นใจตัวเองอย่าอะไรให้อะไรมันมาขัดขวาง ความมั่นใจความมุ่งมั่นของเรา energy กองนี้จะเป็นแบบนั้นนะครับจะเน้นเรื่องความมั่นใจเป็นหลักเพราะนั้นถ้าตอนนี้ใครแบบรู้สึกหลงลืมตัวเองว่าตัวเองต้องแบบเป็นคนมั่นมาก่อนตัวเองเป็นคนที่มีความมั่นใจมาก่อน ว่าจะต้องทำอะไรเป้าหมายเป็นอะไรเนี่ยนะครับแบบหลงลืมไปเพราะว่าปัจจัยภายนอกเพราะว่าการใช้ชีวิตต่างๆที่มันอาจจะแบบ มีปัญหาเยอะหล่อหลอมเรามาจนทำให้เรารู้สึกขาดความมั่นใจไปให้ปลุกความมั่นใจนั้นขึ้นมานะครับมีความมั่นใจมีความเด็ดขาดมีความเด็ดเดี่ยวในตัวเองให้ชัดเจนนะครับผมกองนี้แล้วมันจะทำหน้าที่ให้ energy คุณเนี่ยไปในทางที่ถูกต้องในทางที่คุณต้องการแล้วก็มีความสุขนะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับกองที่2ก็ขอจบคำทำนายสำหรับกองที่2เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับสำหรับที่เลือกไพ่กองที่3นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่านะครับ ไพ่ยิปซีเนี่ยจะแนะแนวทางไหนนะครับเหมือนไพ่ Oracle เนี่ยจะแนะแนวทางไหนให้คุณมีความสุขในแบบที่คุณเป็นในแบบที่คุณต้องการ นะครับแบบที่เหมาะสมกับคุณที่สุดนะครับผมเรามาดูกันดีกว่าครับอันนี้นะครับเป็นไพ่ Oracle ที่กองที่3เลือกนะครับนี่ครับ เป็นไพ่ที่เขียนว่า letting go affirmation จะเป็นเรื่องของการปล่อยวางสำหรับกองนี้นะครับจะเน้นไปเรื่องแบบว่าคุณต้องเป็นแบบเน้นไปเรื่องของการปล่อยวางเพราะอะไรตัวไพ่บอกตัวไหนบอกว่าแบบ ให้แบบเหมือนแบบหายใจยาวๆนานกว่าหายใจเข้า ขยายการหายใจยาวๆออกไปแล้วก็แบบเหมือนแบบประมาณว่าผ่อนคลายอ่ะเหมือนแบบผ่อนอะไรความเครียดอะไรความตึงเครียดต่างๆอะไรที่แบบว่าจับไว้แน่นๆเนี่ยให้ปล่อยคลายมันออกไป ให้เหมือนว่าพูดง่ายๆคือให้ปล่อยวาง บางเรื่องเหมือนปัญหาของคุณเนี่ย จะเหมือนจะลุมเล้าเข้ามาไพ่บอกว่าการปล่อยวางจะเหมาะสมกับคุณที่สุดในการที่จะ มีความสุขได้ทีนี้เรามาดูไพ่ยิปซีกันต่อว่าแล้วยังไงอ่ะแล้ว เรายึดติดอะไร <laughs> อะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับมันเหมือนว่าตัวคุณเนี่ยมันมีไพ่เป็น เด็กดาบนะครับเด็กดาบเนี่ยแล้วก็เป็นแบบสามเหรียญไหมครับมันเป็นไพ่เหรียญหมดเลยไพ่เหรียญนะเป็นไพ่แห่งความที่เป็นแบบโลก physical โลกแห่งแบบ ภายนอกปัจจัยภายนอกทั้งเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินเรื่องอะไรต่างๆนะครับการสร้างงานสร้างอะไรเขาเรียกว่าสร้างความมั่นคงเนี่ยจะเป็นเรื่องของภายนอกเพราะนั้นพอเป็นเรื่องภายนอกใช่ไหมครับไพ่เหรียญมันเลยเหมือนเป็นแบบสัญลักษณ์ของธาตุดินอ่ะมันเป็นไพ่แห่งการยึดติดอ่ะมันแบบเป็นการแบบแข็งแล้วแบบยึดติดกับมันนะครับไพ่ส่วนใหญ่ของไพ่เหรียญก็เลยเป็นเรื่องของการยึดติดไปด้วยเพราะมันเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอกปัจจัยทางโลกอะไรอย่างนี้มันก็เลยออกมาเยอะมากออกมาถึง4ใบนะครับแต่ว่าตัวคุณเนี่ยมันมีความสงสัยเยอะแหละว่ามันมีความลังเลมันมีความคิดอะไรต่างๆว่าที่ทำอยู่มันดีไหมมันแบบมีความคิดความเครียดตลอดเวลาแบบเด็กดาบว่าอยากที่จะแบบ ทำให้ทรัพย์สินหรืออะไรต่างๆภายนอกให้มันมั่นคงนะครับแต่ว่าคือเหมือนว่าบางเรื่องอ่ะเราก็ต้องปล่อยวางออกไปบ้าง ให้มันมีสมดุลผมพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ใช่แบบปล่อยหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเพราะว่ามันเป็นสามเหรียญเห็นไหมครับสามเหรียญมันเป็นการแบบร่วมสร้างร่วมทำอะไรต่างๆสามเหรียญมันเป็นไพ่หมายเลข3หมายถึงการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆมันเป็น ไพ่แห่งความซินเทซิสอ่ะมันสามอย่างรวมกันกลายเป็นแบบกลายเป็นสิ่งใหม่เพราะฉะนั้นสามเหรียญมันก็เหมือนกับการสร้างอะไรต่างๆขึ้นมาที่มันแบบเราอยากจะสร้างเราอยากที่จะมีความมั่นคงแบบสามเหรียญออกมาเป็นเก้าเหรียญที่แบบมีความมั่นคงมีความสุขกับ ดูแลตัวเองได้ซื้อของให้ตัวเองมีบ้านมีอะไรต่างๆที่มันมั่นคงอะไรประมาณนี้นะครับตัวไพ่ออกมาประมาณนี้แล้วก็แบบค่อนข้างจะยึดติดด้วยเพราะว่าพอเราสร้างไปแล้วบางทีเราไม่อยากเสียไปด้วยความที่มันเป็นไพ่สี่เหรียญเห็นไหมครับ พอยิ่งเราเหมือนเรามีอ่ะเราก็ยิ่งเหมือน ยิ่งมีอะไรเข้ามาเรื่อยๆอ่ะสะสมเข้ามาเรื่อยๆตามที่เราต้องการอ่ะ บางทีเราก็ไม่อยากปล่อยให้มันไปมันก็จะมีความเครียดบ้างแบบในบางเรื่องเช่นแบบสมมติเราทำงานเราขาดทุนอ่ะเราขาดทุนเราขายของเราขาดทุนบางทีเราก็เครียดเพราะว่าเราแบบเป็นคนที่ยึดติดว่ามันจะ มันลดลงอ่ะเราสร้างมาเราไม่อยากจะเสียมันไปซึ่งจริงๆในชีวิตคนเราบางทีมันก็ต้อง ได้บ้างเสียบ้างเหมือนกันใช่ไหมครับอันนี้ก็คือไพ่ก็เลยเหมือนแนะนำว่าคุณอาจจะติดเหมือนในกรอบว่าบางทีได้มาจะไม่ให้ทรัพย์สินก็ได้นะอาจจะเป็นแบบ ความสัมพันธ์หรืออะไรต่างๆที่แบบได้มาแล้วมันแบบ ไม่อยากจะเสียมันไปเป็นคนที่แบบเก็บเยอะ เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบ เก็บเอาไว้ในตัวเองเยอะเกินไปไม่ยอมทิ้ง อะไรประมาณนี้ครับเหมือนแบบ เก็บไว้จนแบบ ไม่ยอมปล่อยอ่ะบางคนก็จะมีลักษณะ character ที่เหมือนแบบเก็บของเก่าไว้เลยบางอย่างไม่ได้ใช้ก็ยังเก็บไว้ในบ้าน ในห้องอะไรเงี้ยครับมันก็เลยแบบเป็น energy ที่แบบบางอย่างเราก็ทิ้งไปบ้างก็ได้เราปล่อยวางไว้บ้างก็ได้ แล้วตัวไพ่เนี่ยผมก็ที่บอกว่าต้องเป็นแค่บางอย่างหรือปรับสมดุลเนี่ยไม่ใช่แบบทิ้งทั้งหมดไม่ใช่ปล่อยวางทั้งหมดเพราะว่ามันมีไพ่2เหรียญ2เหรียญมันเป็นไพ่แห่งการปรับสมดุลหาจุดกึ่งกลางระหว่าง เหรียญ2เหรียญเห็นไหมมันเป็นการจุด มันการโยนเหรียญ juggling อะเนาะมันก็จะเป็น flow infinity คือแบบหา flow ของมันหาบางจุดบางอย่างนะครับให้มันพอดีให้มันลงตัวกับเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปล่อยวางของกองที่3เนี่ยไม่ใช่การปล่อยวางทั้งหมดนะคือหมายความว่าเราหาจุดกึ่งกลางของเราให้เจอเราหาจุดพอดีของเราให้เจอไม่ยึดมั่นจนเกินไปไม่ยึดติดจนเกินไปมันก็ทำให้เรามีความสุขได้สำหรับกองเนี่ยผมมองว่าไพ่อาจจะออกมาเตือนว่าตัวคุณอาจจะยึดติดยึดมั่น มามากเกินไปเพราะว่าคุณเป็นคนสร้างเข้าใจบางทีเราตั้งใจสร้างเราแบบมีความพยายามเรามี passion เราแบบลงแรงลงทุนเหนื่อยยากมาเพื่อสร้างสิ่งต่างๆให้มันรอบตัวไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ การเรียนการงานการเงินอะไรแบบสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมารอบตัวให้มันมีความมั่นคงเราก็ไม่อยากจะเสียมันไปใช่ไหมครับแต่บางอย่างมันก็แบบมันคือมันเป็นทางบางอย่างมันก็เหมือน โลกปัจจุบันโลกปกติอะเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติที่คนเราจะต้อง มีการเสียมีการอะไรมันเป็นอนิจจังที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอนัตตาอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีเสียบ้างได้บ้างสลับกันไปอย่าไปเครียดหรือซีเรียสกับอะไรที่มันเสียไปอย่าไปยึดติดในบางเรื่องมากเกินไปทิ้งไปบ้างก็ดีอะไรที่มันไม่ได้ดีกับตัวเรายิ่งอะไรที่ไม่ดีกับตัวเราเราทิ้งไปเลยจะอาจจะดีกว่านะครับบางทีแบบความสัมพันธ์ไม่ดีเนี่ยเราลงแรงมาเยอะยังไงก็ไม่ดียังไงก็ขาดทุนเงี้ยเราก็จะถือไว้ทำไมความสัมพันธ์นี้ใช่ไหมครับเราปล่อยไปเลยนะครับแล้วก็ปรับ balance ให้มันเหลือแต่สิ่งดีๆไว้อะไรที่เราสร้างมาแล้วมันเป็นสิ่งดีเก็บมันไว้ให้ดีนะครับปล่อยวางแต่สิ่งที่ไม่ดี แล้วก็สิ่งที่มันแบบอาจจะแบบยังไงก็เสียอยู่แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสกับมันนะครับผมไพ่ก็จะเน้นไปในเชิงนี้ว่าอย่าไปยึดติดกับมันแน่นให้ปรับ balance ให้ดีก็จะเป็นความสุขที่เหมาะสมกับคุณนะครับผมเพราะว่าคุณอาจจะยึดติดมากเกินไปอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ขอจบความนายสำหรับกองที่3เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับสำหรับที่เลือกไพ่กองที่4นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่นะครับจะแนะนำแนวทางยังไงนะครับที่จะทำให้คุณมีความสุขในแบบที่เหมาะสมกับตัวคุณนะครับผมเรามาดูกันครับอันนี้นะครับเป็นไพ่ Oracle ที่คุณจับมาเลือกมาสำหรับกองที่4นะครับเป็นไพ่ ศิวะศักตินะครับ Affirmation มันก็จะเป็น ตัวไพ่ที่พูดถึงจริงๆตัวไพ่ของใบนี้มันจะแปลคล้ายๆเหมือนแบบหยินหยางเป็นแบบ เป็น energy ของที่คุณต้องหาจุดกึ่งกลางให้เจอ นะครับคุณอาจจะแบบทำอะไรสุดโต่งมากเกินไปไพ่ก็เลยเหมือนแนะนำว่าจริงๆตัวคุณมี energy ที่เกือบจะกึ่งกลางแล้วคือเหมือนว่าเหมือนก็แบบจูนใกล้จะแบบ ลงตัวแล้วเหมือนเป็น energy ของ ผู้ชายผู้หญิงอะไรประมาณนี้ครับแบบเป็นหยินกับหยางอ่ะแบบ มีพลังของผู้ชายมีพลังของผู้หญิงมีพลังของความรู้มีพลังของ พละกำลังอะไรเงี้ยแบบมันกำลังปรับ balance กันแบบว่าหยินหยางบวกลบ ร้อนเย็นอะไรเงี้ยมันอยู่กึ่งกลางทีเนี้ยมันเหมือนแบบตัวถ้า energy ไพ่กองนี้ออกมามันเหมือนกับว่า คุณน่ะกำลังอยู่ระหว่าง balance สองอันนี้โดยที่ยังไม่เขาเรียกว่ายังไม่สามารถหาจุดกึ่งกลางที่ลงตัวได้ ซึ่งจริงผมมองว่าค่อนข้างยากนะ เพราะว่าการหาจุดกึ่งกลางได้มันเหมือนแบบ ก็คือเหมือนก็อารมณ์แบบหาแบบ มันยากอะเหมือนเป็นเส้นกลางกลางระหว่างความสองขั้วการที่จะหาจุดกึ่งกลางได้มันยาก แต่ว่าเหมือนกับว่าตัวคุณอะกำลังกระโดดไปกระโดดมาระหว่างสองฝั่งนี้ พอกระโดดไปกระโดดมาถามว่ายังไงมันก็เหนื่อยใช่ไหมครับ มันก็อาจจะแบบมีปัญหามีอะไรต่างๆ เข้ามาให้ทำให้ energy มันไม่ลงตัว ไพ่ก็เลยเหมือนแนะนำว่าให้คุณอ่ะแบบเหมือน หา balance ให้ดี ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าหาสมดุลให้ดีระหว่างสองส่วนสองสิ่งนี้มันเหมือนอยู่ในตัวคุณอ่ะมันต่างกับการหา balance ในเรื่องที่อย่างถ้ากองที่3ถ้าได้ฟังกองที่3จะเป็นเรื่องของอีกอันนึงที่เป็นเรื่องของปัจจัยภายนอกเข้ามา การหา balance อันนั้นก็จะเป็นอีกเรื่องนึงการปล่อยการ let go อะไรการปล่อยวางไปนะแต่กองที่4ไม่ใช่มันเหมือนเป็นตัวคุณมันอาจจะมีการขัดแย้งภายในตัวเอง นะครับพอขัดแย้งภายในตัวเองเสร็จมันก็อาจจะมีความเครียดเพราะนั้นคุณต้องหาจุดกึ่งกลางให้เจอนะครับทีนี้มาดูไพ่ยิปซีกันแล้วจะหาจุดกึ่งกลางยังไงตัวไพ่เปิดมามีไพ่ Hierophant นะครับ Hierophant มันเป็นไพ่เหมือนแบบ ต้องมีคนแนะนำต้องมีคนให้คำปรึกษาหรือเป็นอะไรต่างๆที่เป็นคำสอนเป็นธรรมเนียมอาจจะเป็นเรื่องของศาสนาอะไรเข้ามาด้วยมายึดเกี่ยวเอาไว้แต่จริงๆเรื่องอันเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของความยึดติดด้วยเพราะอันเนี้ยมันเป็นไพ่แห่งธรรมเนียมใช่ไหมครับตัว Hierophant มันเป็นไพ่แห่งธรรมเนียมการ ประพฤติปฏิบัติตามแบบแผนแบบอย่างที่ทำกันมา แล้วก็มีตัว ราชินีไม้ที่เหมือนกับเป็นคนที่มีความมี passion มีความ ต้องการมีความอะไรที่มันกระตือรือร้นไพ่สองอันเนี้ยอาจจะมีความ แย้งกันอยู่นิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่า เหมือนกับแบบเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแต่บางอย่างมันแบบแผนมันก็แบบมีความเขาเรียกว่าแบบแผนในใจเราอ่ะมันเหมือนเป็นตัวกั้นเราไว้อ่ะผมยกตัวอย่างเช่นอ่ะสมมุติว่าเราอยากจะลงทุนผมยกตัวอย่างลงทุนในแบบพวกตลาดหุ้นอะไรอย่างนี้เราอยากจะลงทุนเสร็จแต่ว่าเหมือนแบบ แผนหรือคำสอนหรือพ่อแม่สั่งสอนมาหรือต่างๆเนี่ยที่เราแบบเรียนรู้มาตลอดคือมันเป็นความเสี่ยง เราไม่ควรเข้าไปเลยอะไรเงี้ยคือแบบมันแบบก้ำกึ่งว่าเฮ้ยแต่ว่าถ้าลงทุนแล้วเราก็จะได้เงิน กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ดูนะแต่มันมีความเสี่ยงอะไรเงี้ยมันคอยรั้งกันเอาไว้อย่างเงี้ยผมไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนเป็นความรักความเรื่องการงานเรื่องการเงินหรือต่างๆนะครับในการใช้ชีวิตเนี่ยมันเหมือนมันมีอะไรสองอย่างที่มันคอยรั้งตัวคุณไว้อยู่จากแบบ ความเป้าหมายในชีวิตอยู่เพราะนั้นคุณต้องหาจุดกึ่งกลางบางอย่างคุณก็ต้องปล่อยมันออกไปปล่อยมันยังไงเนี่ยครับตัวไพ่มีไพ่8ถ้วยที่จะต้องเดินหนีออกไป5ถ้วยเนี่ยก็เป็นแบบความเสียดายที่ผมบอกไปว่ากลัวเสี่ยงอ่ะกลัวมันแบบผิดพลาดกลัวที่มันแบบอยู่ใน safe zone ผมพูดงี้ดีกว่า ด้วยความที่มันเป็นแบบบรรทัดฐานที่แบบเหมือนคนรุ่นเก่าสั่งสอนมานะครับเป็นแบบ Hierophant ที่แบบเป็นแบบตำรามันเหมือนแบบ คนเก่าๆสั่งสอนเรามาอย่างเงี้ยถ้าเราทำอ่ะเราจะอาจจะมีโอกาสเสี่ยงได้นะอะไรแบบนี้ทำให้เราไม่กล้าเดินออกจากกรอบผมพูดงี้ดีกว่าไม่กล้าเดินที่จะเดินออกจากกรอบไม่กล้าที่จะทำอะไรเพราะกลัวจะเสียดายว่ากลัวมันจะพังนะครับไพ่ก็เลยเหมือนกับแบบให้คุณหาจุดกึ่งกลางให้ดีว่า เอ้ยคุณต้องออกจากกรอบบ้างนะไม่ใช่ว่าจะอยู่แต่ในกรอบแล้วก็แบบมามัวเสียดาย นะครับผมให้แบบ เป็นแบบ Empress อะ Empress มันเป็นไพ่หมายเลข3ที่แบบพูดถึงความอุดมสมบูรณ์ ความพึงพอใจในตัวเองความมีความสุขในตัวเองเพราะนั้นคุณต้องเอา ตัวเองเป็นหลักบ้างคือ Empress จะต่างจาก Emperor นิดนึง Emperor เนี่ยจะค่อนข้างจะเป็นจักรพรรดิเนาะเป็น Emperor ก็จะแบบเป็นจักรพรรดิเป็นคนคุมแต่ Empress ก็เป็นมีอำนาจเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่เป็นอำนาจที่เด็ดขาดขนาดนั้นเป็นอำนาจที่สามารถดูแลคนอื่นได้พูดง่ายๆคือมันอยู่กึ่งกลางระหว่างอำนาจและอารมณ์และความรู้สึกต่างๆความเห็นอกเห็นใจต่างๆมันมารวมกันอยู่ในตัว Empress คนนี้เพราะนั้นคุณต้องหาจุดกึ่งกลางให้เจอบางอย่างเนี่ยคุณก็ต้องทำตามอารมณ์ทำตามความรู้สึกคุณบ้าง บางอย่างคุณก็ต้องทำตามขนบธรรมเนียมบางหาจุดกึ่งกลางครับเช่นอะ สมมุติว่า เราอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปอันที่แล้วเนาะเหมือนแบบเราอยากจะลงทุนในตลาดหุ้นแต่มันเสี่ยงนะแล้วก็แบบคนเก่าๆพ่อแม่หรือคนรอบข้างก็สั่งสอนเรามาว่าอย่าไปทำอะไรที่มันเสี่ยงเลยอะไรอย่างนี้เราก็ต้องแบบ ก็ต้องมานั่งดูหาความรู้ที่มันแบบมันเสี่ยงจริงไหมมันมีโอกาสเสี่ยงขนาดไหนเราไปลงทุนอะไรที่มันแบบกึ่งกลางไหมโอกาสเสี่ยงน้อยลงแต่ว่าคือได้ก็คือได้กับมีโอกาสได้ผลตอบแทนที่ดีคือแบบไม่ใช่เสี่ยงสูงแบบไปเล่นคริปโตอะไรเงี้ยครับคือถ้าแบบสมมติว่า ไปเราป้องกันความเสี่ยงเราโดนสั่งสอนให้แบบไม่เสี่ยงแล้วเราอยู่ดีไปโผล่ไปเล่นคริปโตเลยก็อาจจะแบบมีปัญหาได้ใช่ไหมครับเราไปหาแบบตลาดที่มันแบบ มีความมั่นคงเช่นแบบว่าเหมือนแบบ ดอกเบี้ย ธนาคารหรือว่าพวกพันธบัตรรัฐบาลอะไรที่มันมีความมั่นคงมากขึ้นอะไรประมาณนี้อันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะอันนี้ก็เหมือนกันในเรื่องความรักหรือว่าในเรื่องการงานการเงินคุณก็ต้อง มานั่งหา balance มันให้ดีบางทีคุณอาจจะแบบ ไม่เคยเอามาคิดอะนะครับไม่เคยเอามาสองอย่างมารวมกัน ในตัวเองเช่น อย่างที่ผมบอกไปว่าคุณมันอาจจะไม่ได้เรื่องความเสี่ยงก็ได้นะจะเป็นกฎเกณฑ์ข้อกำหนดต่างๆในชีวิตคุณที่คุณตั้งกรอบมาหรือว่าที่บ้านตั้งกรอบมาหรือว่าโดนสั่งสอนมาอย่างนี้ เอาสิ่งเนี้ยมาผสมผสานกับสิ่งที่คุณอยากทำ แล้วมันดูเหมือนแบบจะไม่สามารถทำได้หาจุดกึ่งกลางของมันให้เจอ นะครับผมก็เนี่ยก็อาจจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็จูนค่อยๆเขียนลงกระดาษก็ได้สมมติเรามีข้อกำหนด A B C นะครับแต่เราอยากทำ D F G เราก็ต้องมาดูว่า A B C กับ D F G มันมีจุดไหนที่มันเป็นจุดกึ่งกลางที่มันเป็นจุดร่วมได้เหมือนกัน นะครับผมแล้วก็ ถ้ามันลงตัวโอเคคุณก็จะสามารถที่จะทำมันได้ในแบบที่ ยังอยู่ในกรอบอยู่เป็นจุดที่ balance สมดุลระหว่างคุณและสิ่งนั้นมันก็ทำให้คุณมีความสุขแล้วก็เดินหน้าไปได้ไม่ได้แบบโดนกักอยู่กับที่ไม่ได้แบบโดนเขาเรียกว่าโดนดึงอยู่แค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไพ่บอกให้หาจุดกึ่งกลางให้ดีเพราะฉะนั้นกองที่4จะเน้นไปที่การหาจุดกึ่งกลางนะครับสำหรับคนที่แบบอาจจะอยู่ในติดในเรื่องปัญหาที่ผมพูดมาว่า ใจนึงก็อยากทำใจนึงก็ไม่อยากทำอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่า ใจนึงเราเป็นคนแบบว่าโดนสั่งสอนมาอย่างนี้แต่เราก็อยากทำลองทำดูอะไรเงี้ยก็ลอง เอามาเขียนดูลองเอามา list ดูว่าอะไรที่มันเป็นจุด balance แล้วก็ลองทำดูมันก็ทำให้คุณมีความสุขได้ชีวิตมันก็จะอยู่จุดกึ่งกลางหา balance ของตัวเองให้เจอมันก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับสำหรับกองนี้นะครับก็ไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องอย่างที่ผมบอกไม่ต้องเป็นเรื่องต้องเป็นเรื่องการลงทุนเลยก็ได้เป็นเรื่องความรักสมมุติเราแบบว่าเราไม่อยากได้คนแบบเนี้ยมาเป็นแฟน แต่ว่า คนนี้ก็น่าสนใจนะอะไรเงี้ยผมนึกแบบนิสัยแบบเนี้ยเราไม่อยากให้ได้มาเป็นแฟนนะแต่คนที่เราเจอเนี่ยที่แบบมีโอกาสจะพัฒนาความสัมพันธ์อ่ะมาคนเนี้ย มันแบบ ก็มีความต้องการที่แบบอยากได้คนนี้เป็นแฟนอะ แต่ว่ามีบางจุดในตัวเขาที่มันไม่ใช่อ่ะ เราก็ลองเอามาปรับกับเราตัวเราดูว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ที่มันเป็นข้อที่เราแบบไม่อยากได้อ่ะของเขาอ่ะเราโอเคไหมเราคุยกับเขาได้ไหมเราลองจีบดูก่อน <laughs> เราค่อยเราอาจจะแบบเราเหมือนแบบหาจุดกึ่งกลางให้เจอว่าข้อนี้ตัดทิ้งได้ไหมอ่ะเช่นสมมติว่า เราไม่ชอบเลยอ่ะคนที่ อะไรนะคนที่แบบชอบผมว่าอย่างนี้เนี่ยคนที่ชอบ กินอาหารเยอะเอาง่ายๆนึกไม่ออก <laughs> สมมติว่าเราไม่ชอบเลยคนที่ชอบกินอาหารเยอะๆ กินอาหารแบบบุฟเฟ่เยอะๆอะไรเงี้ยแต่คนผู้หญิงที่เราดันไปชอบอ่ะเขากินอาหารเยอะ เขามีนิสัยแบบนั้นเราจะจูนยังไงล่ะเราตัดข้อนี้ไปได้ไหมเราปรับ balance ได้ไหมอะไรเงี้ยคือเราก็หาจุดกึ่งกลางให้เจอมันทำให้เรามีความสุขขึ้น นะครับผมก็สำหรับกองนี้ก็คือเน้นหาจุดกึ่งกลางไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามลองถามใจตัวเองให้ดีดูว่าอะไรที่มันรั้งเราไว้อะไรที่มันไม่โอเคในตัวเราที่เราเหมือนแบบยังอยู่กึ่งกลางระหว่างสองฝั่งลองหาจุด บรรจบตรงกลางให้ดีนะครับผมก็ขอจบคำนายสกองที่4เพียงเท่านี้ครับ